ฮัลโหลสวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาจัดกิจกรรมต่อครับ เป็นกิจกรรมดวลเกิลนะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดกันเลยนะฮะ เดี๋ยวสักครู่
เห็นชื่อตรงไหนวะเนี่ย
โอเคครับ เอ้ย ใครเสกเรือเก็บก่อน ใครเสกเรือ ใครเสกเรือเก็บแล้ว โอเค เดี๋ยวคู่แรกนะครับ คู่แรกเป็นผมขอคนนี้แล้วกันนะ ตัว V นำหน้าครับ กับตัว F อะขึ้นมาเลย VIA ครับ VIA กับ FRIE อะ
วิตามิน วิตามินไอ้หนุ่มเขาเรียกแล้ว
พิมพ์ดึงขึ้นมาหน่อยฮะพิมพ์ ดึงวิตามินครับ
ไหวปะวะ
ดึงวิตามินกับไอนะครับชื่อยาวอ่ะ FRIEND อ่ะ
โหอยากดูอ่ะ
เดี๋ยวมันจะยิงกันเลยดิ
ผมว่าควรจะโดนกันช่างมันครับ คนที่ชนะก็ยืนอยู่ข้างบนใครที่แพ้ก็ดึงกลับ
ใช่เดี๋ยวผมรอเป็นคู่แล้วใครที่เดี๋ยวรอเดี๋ยวได้ดู
เฮ้ยกระโดดทำไมนักหนาวะมึงไม่เห็น RPG อ่ะ
เนี่ยพิมพ์ดึง F R I ขึ้นมา
ใครไว้มา อ๋อเหรอ
เดี๋ยวผมดึงละ
มึงนั่นแหละ
ไม่รู้ชื่อเลย
นะยิม
ใช้ปืนสั้นนะครับปืนสั้น คู่แรกนะฮะ
สั้นไหนอ่ะเดี๋ยวดิปืนสั้นไหนอ่ะ
ปืนสั้นนะครับดวลเกินอ่ะอีเกิลอ่ะ
กดเลขหนึ่งแล้วก็ซื้อปืนอ่ะอาวุธปืน
เลขแค่180นะครับห้ามเกิน
มันเพิ่งเล่นครับมันเพิ่งเล่น
อ๋อครับครับ
ไหนวะ980มึงไงนับไม่มีว่ะ
750ไอ้ควาย
ควยไปแล้วไปดิ
750 บาทนะ
กระสุนมันไหนอ่ะ
กระสุนก็นะครับอีเกิลนะฮะ150 บาทอ่ะ
กระสุนกับปืนจะอยู่แถวเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ดูก่อนเดี๋ยวดิใส่ปืนก่อน เฮ้ยมันแจมาก
คนที่สู้กับผมนี่ชื่ออะไรเนี่ย
ได้ฮะได้ฮะ
อยากเจอกี้ว่ะ
โอเคอย่าเพิ่งครับยังไม่เริ่มเดี๋ยวผมจะนับเริ่มนะ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เฮ้ยนายยิงทำไมเนี่ย
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง เดี๋ยวรอนะครับ
ไอ้มามึงดูไอ้นี่ดิมา
กี้อยากเจอกี้ว่ะ
เอฟอยากเจอ
เริ่มครับเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
เออ
ห้ามออกนอกกรอบสีขาวนะครับ
เอาเหรอไม่บอก ตายห่าอะไรกู
ฆ่าง่ายอ่ะ
อ้าว
ผมเล่นไม่เป็นแล้ว
ครับ
เพิ่งเล่นวันนี้เอง
แอดอยากเจอกับมันนะแอด
เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวจัดเป็นคู่ เดี๋ยวคนที่ชนะนะครับเนี่ยวิตามินออกมายืนรอข้างนอกแล้วฮะยืนรอ
ใครต่อครับ
ครับ
เนี่ย โอเคยืนรอก่อน
แอดดึงผมไปหน่อยดิไปดูหน่อยดิ
อย่าบอกนะว่าจะ teleport ลงไปข้างล่าง
เปล่าครับยืนครับ
ใช่ คนละเรื่องคนละเรื่อง
คู่ต่อไปเดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมาเลือกเองเลยนะ
ดึงผมไปหน่อยดิ
ยิง เลือด 180 ยิงเต็มที่4
ผมอยู่นี่เลย
นัดตายแล้ว
มึงทำไมมึงตายแล้วออก
กูจะไปดูหน่อย
ไม่เกี่ยวไง เขาไม่ได้ดู
ดูกูจะดูอ่ะ
ไอ้หัวด้านล่างนั่นน่ะผมมันคนวางเองอะ
โอเคครับแต่ผมดึงมาก็ รอดูชะตากรรม
อ้าวดึงผมมาเฉย
โอ้ยเมื่อกี้ชนะ
เฮ้ย
นะครับ
ภูมิใจนะเนี่ย
มีรอบนี้ All Level BK นะครับกับ
เพิ่งเล่นวันแรก เอง
ใครไม่รู้ฮะ
ดีเซลครับดีเซล
โอเคดีเซลโอ้แหลก
เย้อยากยิงเว้ย
ครับเต็มตัวแล้วฮะถือปืนซื้อเลือดอะไรพร้อมเลย
แป๊บครับแป๊บครับแป๊บครับ
ชื่อเสี่ยวมึงอ่ะมาร์คเสียแล้วมั้ง
โอ้แหลกยัง พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
ไม่ได้ยินเสียงดวนกันเลย
พร้อมแล้วครับพร้อม
เราดูสัญญาณนะฮะ เริ่มนะครับ
เจ็บแพ้ขาดลอย
เจ๊
โอ้ยตาย
โอเค ออเลเวล BK ออเลเวล BK ออกมายืนข้างนอกนะฮะยืนนอกวงเลยคนที่ชนะแล้วโอเค อย่าฟันกันอย่าฟันกันนะยืนดู คู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมา คนแรกเป็นออเลเวล 1.7 นะครับกับ Ghost First แล้วกัน
เปิดไปเลยไอ้หัวจุก
ไปนอนดีกว่า
โอเคเข้าวงแล้ว
ไม่ได้อะไรใช่ไหมครับ
เลือดได้แค่180นะครับเดี๋ยวขอตรวจเช็คก่อนโอเค เราสัญญานะฮะ ครับเริ่มได้
ไม่ครับไม่ใครช็อตครับ
ไม่ผมเนี่ยแหละ
ปิดเด้หนุ่ม
โอ้ อ๋อเลเวลตายนะฮะ
ยิงกันได้มันมาก
กดเฟิร์สเอายืนข้างนอกเลยโอเคเดี๋ยวละ คู่ต่อไปก็นี่แหละใกล้ใกล้หน้าใกล้ตีไอ้ใกล้ตา
เอาทางใครยิงอ่ะไม่ได้ยินเสียงเลย
ไหนนะ
108
108 200 300มาเลย
โอ้ย
อย่ายิงครับอย่ายิงใครอยู่ข้างล่างอย่ายิงนะ เข้าวงเลยครับ KUY ฮะ เพิ่มเลือดนะไป180นะ
ไอเดอะฟอนนี่น่าจะเล่นด้วย
โอเค นะครับอีกคนหนึ่งใครครับ โอเคเข้าวงแล้วเข้าวงเลย
รู้ แน่เลย
นะครับ
ครับ
มองหน้าไหมครับ
คนในวงนะ คนในวงครับรอสัญญาณก่อนเลยเดี๋ยวแป๊บนึงแข่งก่อน ยิงครับยิงเลย
มาร์คยิงน้ำพ่อมึงเหรอ
น็อตเก็บอยู่ไอ้น็อต
ใครจะได้อยู่บนสังเวียน
โอเคใครเป็นผู้รอดนะเมื่อกี้อ้าวใครรอด KUY รอดโอเคออกมาเยอะข้างนอกครับ KUY
มาร์คเดี๋ยวกัน3 คนแล้วมั้ง
พูดต่อไป รอบนี้เหลือ3 คนงั้นเดี๋ยวแข่ง3 คนนะรอบนี้เพราะ
เฮ้ย
มันมาเป็นขี้อ่ะ
พูดไปเล่น มาร์ค แอดแป๊บนึงนะ แอดอย่าเพิ่งดึง
ครับเติมเลือดเลยฮะเราจะเติมเลือดเลย เรามี3 คนนะครับเติมเลือดเลย
เติมแล้วเรียบร้อย
คนนี้ครับเลือด130แบบเสื้อขาวอ่ะ เนี่ยครับเลือดเสื้อขาวเนี่ย
คนไหน ไอ้น็อตเริ่ม130
โอเค ถือปืนแล้วครับปืนสั้นนะปืนพกสตาฟออกมาจากในวงด้วย โอเครอสัญญาณนะ ยิงได้
ไอ้น็อต โอ้กูตายเลยที่น็อตเอ้ย
โอเคอะ
ไอ้สัตว์
โอเค เสื้อขาวออกมาข้างนอกเลย
แอดดึงได้ปะอยากไปดูอีก แอดดึงแอดดี้อย่าไปดูไม่มีมือแล้ว
เดี๋ยวจะจบแล้วครับไม่ดึงแล้ว รอบสุดท้ายครับรอบนี้จะ เอาเป็นแบบยิงหมู่ไปเลยนะ เอาแค่เราคนเดียวเข้ามาในวงครับทุกคนเข้ามาในวงเลย
โอ้ย โหดร้าย
ไปเข้ามาในวงครับถือปืนถือเลือดเลย
น็อตเอาเว้ย
เอาเลเวล 1.7 อยู่เปล่าโอเคเข้ามาในวงครับถือปืนสั้นนะ ใครไม่เกี่ยวออกนอกวงเลยครับ เอาเลเวลอยู่ไหม
บวกกันทีละซีกไปเลย
ครับเอาเลเวลเข้าไป
เฮ้ยไอ้หนุ่มวิตามิน
สตาฟออกมาจากเขตด้วยฮะอยู่เฉยๆเลย รอบท้ายฮะรอบนี้ถ้าใครชนะเดี๋ยว ชนะจะให้เงิน5 ล้านแล้วกัน เต็มตัวเต็มตัว ยิงได้
ตายคนแรก
โอ้ยมาร์คตายว่ะดอกเออ
ด่าไอ้เอ
พวกแม่งมีพวกเว้ย
ได้เหรอ
โอ้แหลกแหลก
แล้วคนที่แพ้นี่ได้เท่าไหร่
เดี๋ยวแจกชดเชยให้ทุกคนครับ อ้าว โอ้แหลกโอเค ออเลเวล BK เป็นผู้ชนะฮะวอลยิงกันวันนี้นะครับ ก็จบคลิปแค่นี้นะฮะ
โดน